เช้าแล้ว อันนี้อาหารเช้าที่โรงแรมวันแรกนะฮะ เป็นไงบ้าง เป็นอาหารเช้าง่ายๆ กินนอนหลับสบายไหมเมื่อคืน หลับไหม <laughs> มีเด็กน้อยกินข้าวเปล่ากับไส้กรอก เบคอนแล้วไข่ ดู ถึงไหมถึงไหม อ่าอ่ำ เป็นอาหารเช้าง่ายๆสไตล์ญี่ปุ่นฮะ
เขาลองกินแล้วแบบนี้ กันเด้อ อร่อยไหม <laughs>
อ่ะลองดูเลยถั่วเน่า
พิมพ์เปิดเลยนะ
เออนั่นแหละ กินเป็นไง
ไหนขอดูหน่อย
หอมหรือเหม็น
หอมเหรอ
หอม
ฮะ
จริง อ๋อนี่มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ยืดยืดอย่างนี้
อืม อือหือ
โอ้โห
อืม
พ่อไม่ถ่ายรูปมัน
หอมไหม
โอ้โหกลิ่น
แหละ
เอาสิ
ก็จะต้องลองว่าเราจะรอด
กลิ่นทะลุจอมาก
มันก็ไม่แย่หรอก
อ่ะเดี๋ยวขอไปกินมื้อเช้าก่อนนะครับ
มาแล้ว
ขอดู
นี่ค่ะ เราไปซื้อมาจากเซเว่น ขนมที่เขาบอกว่าอร่อย
นี้เป็น
นี่อาถือกับโอเย็น
ข้าวหมู
อุ้ยน่ากินนะเนี่ยมันเป็นเหมือนคาราเมลไม่ไหม้ป่ะ
อ่า
ไหนเขาดูหน่อยเขาดู
นี่
แต่เหมือนน่าจะหวานเนาะ
นี่
ใช่ไหม
นะเนี่ย
เออเดี๋ยวลองมันแข็งๆแล้วนะอืม
อือหือ
นี่
อร่อยชอบ
<laughs>
คือเป็นคนชอบ คาราเมลอยู่แล้วด้วยอ่ะ อันนี้หอมอ่ะ
อ่ะชอบแนวนี้ใช่ไหมชอบแนวแนวนี้
อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปหาอันอื่นลองอีก เดี๋ยวนี้เราจะไปเที่ยวไปถ่ายรูป
งั้นขอทำด้วย
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พิมพ์ถ่ายบ้าง
อ่ะลองดู
ชิบะ ไปถ่ายมาเป็นเหมือนซากุระ ต้นเล็กๆอะที่อยู่ที่พื้นอะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าว่าเราจะเจอไหมแล้วเราจะเจอฟูจิไหมรอบนี้ ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ที่ศาลเจ้านะคะ
ศาลเจ้า Fujisan Hongu Sengen Taisha
อ่า มันเป็นศาลเจ้าประจำที่นี่ใช่ไหม
ของ Shizuoka
เออเขาเลยบอกว่าเราต้องมาขอพรก่อน
อ่าเป็นสถานอะไรนะเป็นจังหวัดสถานที่เกิดของ เอ่อโตกุตาวะอิเอออิเยสุ
อิเอยาซุโอ อะไรสักอย่าง
โตกุตาวะ
<laughs> เราอย่าพูดเลยอาม เราอย่าให้ความรู้ผิดๆแก่ชาวโลกเลย
เริ่มต้นของวันกันที่ศาลเจ้า Fujisan Hongu Sengen Taisha ศาลเจ้านี้มีความเก่าแก่มาก เป็นศาลเจ้าหลักของศาลเจ้าทั้งหมดที่บูชาภูเขาไฟฟูจิเลยนะฮะ ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีสมัยเฮอัน ไม่ใช่แค่ศักดิ์สิทธิ์นะ แต่ยังสง่างาม และมีแม่น้ำใสๆไหลผ่านด้วย ทำให้บรรยากาศร่มรื่นสุดๆเลยฮะ
เวลาทำบุญต้องใช้เหรียญมีรูใช่ไหมเหรียญ
ของตัวเอง
อ่า
ห้าเหรียญห้าสิบ
ของตัวเองไม่มีเลย มีแต่ของคนอื่น
นี่
ยก
เออ นี่ไง
ยกให้โบไปหมดแล้ว
<laughs>
ห้ามห้าม
อ๋อโมพิมพ์เอาไปแล้วค่ะเดี๋ยวให้พิมพ์ไปทำค่ะ
อ่า ครอบครัวเดียวกัน
อ่ะพิมพ์มาเร็วทำบุญถามลูกหน่อยทำยังไง
มาพิมพ์มา
โอเคครับก็
คะ
ตามพนมมือ
อธิษฐานตามความสะดวกเราดีกว่าครับ
อ่ะพิมพ์อธิษฐานเลยลูกแล้วก็หยอดลงไปในนี้เหมือนทำเหมือนคุณปู่
อ่าอธิษฐานแล้ว
อธิษฐานแล้วก็หยอดลงไปค่ะ
ขอให้แข็งแรงแล้วอ่ะ
อ่ะหยอดไปหมดแล้วเหรอลูก
ตบมือ
เป็นที่หนึ่ง
อ่ะแล้วก็อธิษฐานให้พ่ออธิษฐานบ้างไหมหรือพิมพ์อธิษฐานคนเดียว
โอเคค่ะเอาเลยลูก
โอเคหยอดแล้ว เก่งมากสาธุค่ะ
อ่าขอให้แข็งแรง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูต่อก่อนค่ะ อันนี้ไปไหนนะคะบ่อน้ำเหรอคะ อุ้ยไปดูกัน
โอ้
ไปแล้ว มีเหรียญเต็มเลยตอนแรกนึกว่าทำไมมันมีวิ้งวิ้งอยู่ในบ่อน้ำมีเหรียญนั่นเองใช่ไหม
อ๋อเออใช่เขาโยนเหรียญไปขอพรแน่เลย
ลงข้างล่างแต่เนี้ยมันจะตกมาจากชั้นหินชั้นดิน
ก็สรุปให้ฟังอีกทีคือมันเป็นน้ำที่ ออกมาจากดินเออ
อ่าโอเคพิมพ์
เป็นน้ำแร่
อ่ะพิมพ์มาล้างมือยัง
ล้างยังคะ
จะโยนอีกแล้วเหรอลูก นะนะน้ำจะเย็นไหมนะโอ้โห นี่มันน้ำในช่องฟรีซหรือเปล่า น้ำมาจากภูเขาไฟฟูจิ อันนี้เรายังอยู่ในศาลเจ้านะคะมันก็จะมีพื้นที่ หลายๆส่วน นี่ ไปดูเป็ดกัน
นี่นี่โหนี่
พิมพ์เรียกเป็ดเรียกเรียกเป็ดไหมลูก กาบกาบกาบ
หนูกลัวจะตก
อ๋อหนูก็ตกขึ้นมาสิลูกขึ้นมา
ไปมาด้านนี้ต่อเลยนะครับ เดินเลยครับ
อุ้ยมีหนังสือไว้ หนังสือเองเพราะ
เราคือชนกลุ่มน้อยที่แยกตัวมาช้อปปิ้ง <laughs> เราทำงานเป็นทีม ทีมหนึ่งก็คือ
ทำงานเออ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ทีมหนึ่งก็คือช้อปปิ้ง ไม่งั้นเราก็จะได้ดูแต่ธรรมชาติไปทั้งคลิป เราคือผู้เสียสละ อุ้ยนี่นี่นี่ถุงเท้าแฟมิลี่มาร์ท
เออ
แต่นี้ก็น่าลองแบบไปแบบลอง test อะไรเงี้ยนะ
ลอง เออเออแต่มันเป็น oil นี่โลชั่น
อ๋อ นี่มันเป็นพวกครีม
เออครีม
ไม่เราชอบแนวนี้ แนวพวก หนังสือนิตยสารต่างๆ เราก็ <laughs> ช้อปปิ้งกันไปเรื่อย
ขนมซื้อนี้มา ลองชิมน่าจะอร่อยช็อกโกแลต
ๆอะไรอะ ช็อกโกแลต โอเค ที่เขาก็จะมีแบบ ปลาหมึกเขาก็บอกว่าอร่อย เขาคือใครไม่รู้
อ่ะตอนนี้เรามาน้ำตกชิโรอิโตะ ชิโรอิโตะ
ใช่ เป็นส่วนหนึ่งของ
Waterfall
อ่า
อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าน้ำตกเส้นด้าย อันนี้เรามาน้ำตกเส้นด้าย มาเป็น เป็นเส้นทางเดิน ประมาณสิบนาทีไปถึงน้ำตกนะฮะ ก็จะโอ้ <laughs> ล่มร่วง อ่ะ เป็นไกลๆหนึ่ง ตอนนี้
พ่อหนูขอไปก่อนโอเคไหม
โอเคค่ะ
พ่อหนูต้องช่วยพ่อเดี๋ยวพ่อตกขนาดนี้ พ่อตกระวังด้วยนะ
นี่ โอเคค่ะ
เพราะว่าหนูตัวเล็กหนูก็ทำได้เป็นเพราะหนูสายตาสายตาหนูดูเดินทางหนูก็ตามปู่ย่าย่าไปเพราะว่า
ค่ะ โอเคค่ะ โอเค
จริงๆหนูดูได้ปู่ย่าย่าไปถ้าพ่อเดินผิดหนูก็จะจับมือพ่อ
โอเคค่ะ พ่อไม่ได้ตาบอดลูก
ไม่ใช่แต่แต่พ่อเดินผิดไงหนูกลัวพ่อจะหายไปไง
โอเคค่ะช่วยดูพ่อด้วยนะลูก
พ่อแบบพ่อ เพพ่อระวังนะ
โอเค
อ่ะนี่คือเราอยู่แห่งแหล่งช้อปปิ้งที่ไหนคะป้าเจ้ย
น้ำตก
น้ำตกเส้นด้าย
เป็นได้
แต่ชื่อภาษาญี่ปุ่นอะไรไม่รู้นะ เราก็เป็นตัวแทนของทีมช้อปปิ้ง
ที่ไม่ดูน้ำตก
อ้าวแต่นี้เขายังปิดอยู่เลย
บาร์บีคิวคาเฟ่คาโก้
เออมันเป็นพวกแก้วอย่างนั้นด้วยนะ ไปส่องส่องไว้หนึ่ง โอ้ยแต่แพงอยู่นะ หกพันหกร้อยเยนแต่น่ารักสีมันดูน่ารักเลยอะ
ตอนนี้ก็ แม่แม่กับป้าป้าก็ไป ไปช้อปปิ้ง ตอนนี้ก็เหลือปู่ย่าป้าป้าน้ำนะ แล้วก็มีเด็กน้อย อ่ามาเดินดูน้ำตกกัน
ม่วงสวยไหม
นี่ถึงจุดชมวิวแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก สวยมากเลย มีเด็กเดินเก่งมากหันมาโบกมือให้พ่อหน่อยเร็ว ไหวไหม
เราจะไปน้ำพุกัน
น้ำตกลูกไม่ใช่น้ำพุ
น้ำตกในตอนนี้เราจะไปน้ำน้ำตกกัน เรามาทายกันเถอะว่าเราจะตกน้ำที่นี่ไหมเนี่ยเราจะตกน้ำ
อย่าตกเลยลูก หนาวจะแย่
ไม่รู้เลยค่ะว่าจะตกไหม
อ่าตอนนี้เรามากันที่ที่ไหนนะ มัตสึริ
มัตสึริอะไรสักอย่าง
อ่าเทศเขาเรียกว่าอะไรเป็นเทศกาลซากุระชิชิบะซากุระเนาะ
ชิบะซากุระมันเป็นซากุระที่อยู่แบบเตี้ยๆสีชมพูชมพู ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นไงกันบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นค่าเข้า
นี่พิมพ์ลองส่องดูตรงนั้นนะลูกเห็นไหม เดี๋ยวพ่ออุ้มให้ส่อง ว้าว เห็นยัง
เห็นอะไรเหรอ
เห็นเห็นไหมทุ่งชิบะซากุระ
พ่อไหวไหมตลอดทาง
ได้สบายมาก โอ้ยข้างในเย็นกว่าข้างนอกเยอะเลย
เออมันเริ่มมีลมนะตรงนี้ อันนี้มันด้วยมันมันมีจัดงานเนาะมันเลยคนแบบ มหาศาลนิดนึง
ใช่ก็จะถ่ายรูปยากนิดนึงเพราะว่าแบบ คือทุกคนก็ จะหยุดถ่ายอะไรเงี้ยเออ
ใช่ เอ้ยแต่จริงๆตรงนี้คือเขาให้เข้าไปถ่ายเหรอแต่ต้องเสียเงินนี้ปะ
น่าจะฟูจิชิบะซากุระทุ่งดอกไม้สีชมพูบานสะพรั่งเต็มตาเลยฮะมองไปไกลสุดลูกหูลูกตาแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีภูเขาไฟฟูจิเป็นฉากหลังด้วยแต่ว่าตอนนี้เรามองไม่เห็นเพราะว่ามันมีเมฆบังหมดเลยแต่ยังไงก็ยังสวยเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโปสการ์ดอยู่ดี
อันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
คาเฟ่ปีเตอร์แรบบิท
เป็น ใช่ เข้าไปดู ดูซิเขามีถุงมือ
แต่เขาดูอะไรไม่ได้เพราะไม่มีเข้าไปไม่ได้
อ๋อ อ๋อ มันไม่ได้มีขายของเหรอ
มันต้องสั่งของไปกินเออใช่
งั้นน่าจะซื้ออีกอีกร้านหนึ่งปาไปดูร้านนู้น
ไปไปดูร้านอื่นกันพิมพ์มานี่แล้ว
อีกอันหนึ่งน่าจะมีมีของ
ที่นี่ยังมีมุมของฝากน่ารักเต็มไปหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เป็นแฟนปีเตอร์แรบบิทต้องกรี๊ดแน่นอน โอ้ของเต็มเลย
เป็นพวกถุงผ้า น่ารักเชียว ห้าพันเก้าร้อยเยน เป็นของปีเตอร์แรบบิททั้งนั้นเลย อันนี้น่ารักอะ
กาแฟไหมพี่น้ำของน่ารักจนอยากพกกลับไทยให้หมดทั้งร้านเลย ระหว่างทางไป Takashima คาสเทิลนะฮะ ก็ได้เจอกับต้นซากุระริมทะเลสาบ โอ้โห บานเต็มต้น บรรยากาศโรแมนติกจนอดใจไม่ไหว ขอจอดรถลงไปถ่ายรูปซะหน่อย
ไม่เคยเจอซากุระแบบ
คือ เจอโดยบังเอิญ
ฟูๆไง ใช่
ไม่ได้ตั้งใจจะแวะนะเนี่ย
มันคือที่ไหนนะสวยจัง มื้อเที่ยงวันนี้เราจะมากินโซบะกันค่ะ นี่ ลุงหน่อยพาเราว้าว ญี่ปุ่นมากเลย อ๋อ เราอยู่ญี่ปุ่นจริงด้วย อ่า โอเค เดี๋ยวเราต้องเก็บรองเท้านะคะ แล้วที่ญี่ปุ่นเราก็ต้องเก็บรองเท้าอย่างนี้ค่ะ หันออก ทุกคนต้องเก็บรองเท้าแบบหันออก อย่างนี้ อืม โอเค แล้วก็เดินขึ้นไป นี่ มีคนอยากนั่งกับป้าหนาม
โอ้โห ไม่นั่งไม่นั่งกับพ่อกับแม่เหรอลูก
โอ้โห ภาษาญี่ปุ่นล้วนเลย อาริกาโต
เออ เนี่ยคงเนี่ยพวกเทมปุระไก่ทอดงี้ไหม
อืม เอาไหมล่ะ
เออให้ลูก ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
อยากกินอะไรอ่ะ อืมลองดูอ่ะสั่งอะไรอ่ะ
เออ โอโรชิโซบะ
ไอ้มันคืออะไรอ่ะ โอเลย
ไม่รู้
เขาเห็นใครบอกพ่อกับแม่สั่งกับเจ๊สั่งเขาก็สั่งด้วย
อืมดูสิอ่า
ใส่พริกสักเล็กน้อย
นี่ใส่พริกด้วยเอาใส่พริกที่ข้าวด้วย อ
เป็นืสายแซ่บ
ม
จะชิมแล้วนะ อืม
ใช่ไหมปลาปะ
คืออะไรไม่รู้ อืมจะเป็นปลาตัวเล็ก
อืม
อร่อยนะ
เป็นไง
ไม่เคยเจอเลยอ่ะ อร่อยกรอบ หอม ของอามเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ โอโรชิโซบะเป็นโซบะเย็น
อืม
โอ้ยมันดูน่ากินมากเลยแล้วก็มี อะไรนะข้าวเทมปุระด้ง
อืม
อันนี้เขาเรียก อะไรก็ไม่รู้
ผักพวกผักเครื่องเคียงเนาะ
เออ แล้วก็ ซุป นี่เดี๋ยวจะลอง
ชิมได้ชิม มันเหมือนที่ประเทศไทยไหม
อืม
ดีไหม
ดีสดชื่น
อืม อืม อร่อย
คืออันนี้กินโซบะเย็นเสร็จแล้วคุณป้าเขาเอา ซุปร้อนๆมาให้เขาบอกว่า ถ้ากินโซบะเสร็จแล้วเนี่ยลองใส่ ซุปอันนี้ลงไปมันจะกลายเป็นโซบะร้อนอย่างนี้
อืม
ไม่รู้เป็นไงลองดู
โอ้เยอะเยอะ
บอก เป็นแบบซดน้ำซุปอะไรอย่างนี้
อ๋อต้องยกเหรอ
ใช่ใช่
อืม
ก็ไม่ค่อยเป็นหรอกเกือบใส่ข้าวแล้วเมื่อกี้
นี่
อืม ดี
สบายไหมดูน่าจะร้อนๆสบายท้อง
อืม
ได้เลย
อร่อยอร่อย
โอเค บรรยากาศ เรากำลังจะเข้าไปที่ฮาคา
ปราสาท ทาคาชิมะ
ทาคาชิมะ Castle
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคะพี่เนย
ใช่ใช่ Takashima
Takashima เหรอ Takashima Castle เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าอู
โอ้ซากุระ
้ ไม่ได้ลุ้นและเต็มเลย ว้าวดูส
ตัวิการ
สวยมากเลย คนก็ไม่เยอะด้วยนะ
ไปกับพ่ออาร์มไปจูงพ่ออาร์มไปเล่นไม่ค่อยมีอะไร
<laughs> ไม่หนาวเลย มาเดี๋ยวเรา ไปดูตรงปราสาทกันลูกปะ
ไป แต่พิมพ์ไม่เก็บลูกไป
ไปแล้วไปกันหมดแล้วลูกปะ
แล้วก็มาถึงที่ปราสาท Takashima ปราสาทแห่งนี้ถูกขนานนามว่าปราสาทที่ลอยอยู่บนทะเลสาบ เพราะสมัยก่อนน้ำล้อมรอบจนเหมือนอยู่บนเกาะเลยฮะ ถึงปัจจุบันจะเหลือแต่สวนและคูเมืองบางส่วน แต่ช่วงซากุระบานนี่สวยมาก ถ่ายรูปออกมาแล้วได้ feel ญี่ปุ่นโบราณจัดเต็มเลยฮะ
เราอยู่ที่ อีออนบิ๊กค่ะ
อีออน
อีออน
ไม่ใช่ไม่ใช่อีออน
เอออ่ะไม่ใส่ไอ้นี่เหรอ ไม่
ไม่ได้ใส่
<laughs> ไป เอาเราเอาตะกร้าเดียวพอไหม เอามาสองก่อนก็สองเลยอ่ะสองก่อนก็ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์อีออนบิ๊ก อ่ะเขาจะเป็นมุมกล้องจากตะกร้านะ วันนี้เราก็คงยังวนเวียนอยู่ในอีออนสำหรับอาหารเย็น อันนั้นอะไรอ่ะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า เยนเองเหรอ
ในคลิปหน้าเราเริ่มต้นของวันกันที่ Spring Cottage นะฮะ รวม สี่ ดอกไม้ยอดฮิตของฤดูใบไม้ผลิไว้ในที่เดียว ต่อไปก็ไปหาของอร่อยกันที่คานิตี้โยโคโจ มารีนดรีมโน สะพานฮาคุบะ และต่อด้วยสวนโออิเดะปาร์ค สวนริมแม่น้ำที่มีซากุระเรียงรายเป็นแนวยาว เหมาะกับการเดินเล่นชิลๆมากเลยฮะ ไฮไลท์สุดท้ายของวันก็คือ งานเลี้ยงฉลองวันเกิดพริมจังครบห้าขวบ ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่อง Daddy Story ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวของเราได้สร้างความทรงจำดีๆต่อไปนะครับผม